ค่ะ
ตรงนี้นะครับผมหนึ่งสองสาม
ปีนี้ก็ค่ะมาจัดกิจกรรม ที่เกาะลิบง
ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปีที่เก้าแล้วค่ะ ที่เราจัดกิจกรรมทั่วประเทศไทย
ครับ อ๋อ
แล้วก็เราก็อย่างอย่างที่ผ่านมาเดือนกันยาเนี่ย เราก็เจอผู้ว่าที่จังหวัดราชบุรี
อ๋อ
ค่ะเราไปแจกสิ่งของเนี่ยสามพันกว่าคน
ของ Miracle of Life ด้วยเหรอ
อ่าไม่ได้ก็เลยนี่เป็นประธานที่ปรึกษาของโครงการก็ค่ะ ค่ะท่านดรมนัส
อ่าแล้วก็มานับ
ค่ะและนี่เราก็เอาของค่ะ
รู้จัก
เราของมาเกี้ยงนะคะค่ะของท่านดรได้เลย แล้วก็เราเอาของมาจากกรุงเทพเลย เตรียมที่จะเอาลงลงของค่ะค่ะ เมื่อเมื่อวานนี้เราก็เอาของส่วนหนึ่งสุราษฎร์เนาะที่ไหนนะศูนย์พักคอย
พักคอย
ค่ะ
ที่เขาวัดเขากอท่าชนะ
ค่ะ
นะฮะไปเราก็ตะเวนเอาของเดี๋ยวเราจะไปให้ไป
ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องไปแจกทานที่
ผู้ว่า
โรงเจ
อ๋อ
อ๋อ
เพชรบูรณ์ด้วยค่ะ
นี่ของผมเป็นลงไม่อยู่
เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปตรงนี้ดีไหมคะ
นี่ตัวฟอกอากาศที่ตังโค
อ่ะมาอ่ะคุณแม่ยืนมา
ครับ
อันนี้เขาไปประชุม
คุณแม่ถ่ายรูปตรงป้ายดี
อ่า
กรรมาธิการหลายคณะก็ไม่ติดกัน
กว่าคุณแม่
โอ้
อ่าขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าตรงนี้นะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยค่ะเดี๋ยวท่านท่านผู้ว่าท่านตรงกลางเลยดีกว่าพี่ทศ
ครับพี่พี่ทศเลยครับเชิญครับ
เชิญท่านรองด้วยค่ะ
เชิญเลยครับผม
อ่ะแม่แม่ยืนตรงนี้แล้วค่ะถูกแล้วอ่ะ
ท่านหลอเชิญเลยครับ
อ่ะมาเดี๋ยว
สักอีกสักชุดหนึ่งครับภาพอีกหนึ่งเซตนะครับ
อ่ามาเดี๋ยว
ผม
เดี๋ยวท่านเอ่อเสี่ยทศจะมอบให้กับท่านผู้ว่า ทุกท่านผู้ว่าอ่ะก่อนนะคะหนึ่งเครื่องแล้วก็ท่านท่านรอง
พร้อมนะครับ พร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ให้ท่านให้ท่านให้ท่านรองด้วยค่ะค่ะ
พร้อมนะครับ ผมหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพรวมอีกรูปหนึ่ง
ครับ
ถ่ายภาพรวมอีกรูปหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะอยากให้ท่านผู้ว่าพูดนิดนึงว่าการทำกิจกรรมที่เราทำนำนำของมาให้อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ดีแก่แผ่นดินแก่ประเทศค่ะ
อ๋อ
ค่ะพี่
ครับผม
บริษัทผลิตหรือยังไงครับอ๋อไม่ได้บริษัทผลิตครับ
ก็ ก็ ก็ถึงจังหวัดตรังก็ขอขอบคุณนะครับ
เราก็ซื้อมาแจกแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ทาง
ที่
หน่วยงานที่ให้ความสำคัญ
ที่เจเรา
ค่ะ
ที่จะช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
ยิ่งคนที่กำลังในพื้นที่เราก็ยังมีเยอะนะครับ ก็ขอบคุณแทนประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดตรังนะครับก็ก็คิดว่าอ่าในโอกาสหน้าถ้ามีกลุ่มอื่นอีกที่คิดว่าจะท่านมีกำลังพอจะช่วยเหลือได้เนี่ยเราก็ยินดีที่ที่จะอ่านำเรียนท่าน
ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ขอขอบคุณท่านแทนพี่น้องชาวตรังอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่มันคนตรังด้วย
เอาคนตรังด้วยเหรออ้าวทำไม่เป็นไรครับ
คนตรังคนตรัง ค่ะด้วยความยินดีค่ะท่าน
ครับผมครับช่วยเหลือสังคม
มีมี
ได้ค่ะ
นะอันนี้ยินดีด้วยนะครับ
แลกไลน์ไหม
ค่ะเราก็เป็นคนของแผ่นดินเนาะ
ขอบคุณมาก โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ